โอเคจ้ะทุกคนวันนี้นะเป็นเมนู มีหลายคนรอดูหลายคนนะ ไม่ใช่หลายคนหรอกบางคน รอดูว่าเราเก็บเห็ดมาแล้วเราจะทำเมนูอะไรเนาะอันนี้เป็นเห็ดเหลืองเนาะข้างล่างนี้จะเป็นเห็ดผึ้งกับเห็ดขาลาย แล้วก็ข้างล่างอีกก็จะเป็นหน่อไม้เนาะคือ3อย่างรวมกันจะทำแกงเปลือกนะทุกคนจ๋าก็มีเห็ดเหลืองเห็ดผึ้งหวานแล้วก็หน่อไม้เนาะ แล้วก็ทางนี้ ขาดเหลืออะไรก็ดัดแปลงเอาในครัวเรือนชะอมจ้ะมีเครื่องแกงเนื้อเครื่องสมุนไพรจะมีข่าตะไคร้หัวหอมอยู่ตรงนี้เป็นชิ้นเป็นชิ้นอันนี้ ส่วนอันนี้ก็โขลกเนาะจ้ะหัวหอมกระเทียมกระชาย ประมาณนั้นเพราะว่าข่ากับตะไคร้เราไม่ได้โขลกนะอันนี้เป็นข้าวเบื่อจะข้าวเหนียว แช่น้ำให้นุ่มแล้วเอาไปโขลกจ้ะ ส่วนอันนี้ไม่ใช่น้ำย่านางแต่อย่างใดแต่เป็น ผักเคล ทุกคนจ๋าผักเคลเนาะเราก็เอามาปั่น มันปั่นแล้วก็จะได้ประมาณนี้ แทนน้ำใบย่านางจ้ะผักเคลที่เรากินนั่นแหละ นี่นะ แทนน้ำใบย่านางจ้ะอันนี้ก็เป็นปลาร้าเนาะ ปลาร้าผงชูรสจ้ะ ก็ขาดใบแมงลักผักอีตูเนาะกับบ่เป็นหยังจ้ะทุกคนจ๋ามีชะอมแล้วก็โอเคไปลงมือทำกันจ้า ใส่น้ำใบย่านาง คิดว่าเป็นน้ำใบย่านางแล้วกันจ้ะ ใส่เครื่องแกงลงไปจ้า วันนี้ไม่ใส่หมูใส่อะไรทั้งนั้นนะจ๊ะ คั่วไปก่อนจ้ะ เดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อน น้ำเปล่า ข้าวเบื่อ ไข่ต้มน้ำปลาแดกพี่น้อง เฮ้ย เติมน้ำอีกจ้ะ ใส่เห็ดลงไป หน่อไม้ นี่ แบบนี้ เยอะเลยได้เยอะเลย3อย่างนี่ เห็ดเหลืองยังมีอยู่อีกนะ เป็นตากินแล้วบ่ เห็ดเหลือง เห็ด ผึ้งหวานหน่อไม้ เดี๋ยวค่อยซิมเบิ่งแน่พี่น้อง พ่อปลาแดกบ่ บ่พอปลาแดกต้องใส่ปลาแดกเพิ่มจ้ะ ต้องใส่ปลาแดกเพิ่มเดี๋ยวจะปรุงรสนิดนึง ใส่ผงชูรส1ช้อนชาเลยเด้ ใช้น้ำปลาแดกเพิ่มจ้ะ ปลาแดกเพิ่ม จะแอบใช้เกลือนิดนึง ตะกี้ไม่ได้โขลกเครื่องแกงใส่เกลือเพราะว่าเราคิดว่าปลาร้าเรามันจะเค็มแล้วใส่เกลือนิดนึงจ้ะ ปลาร้าเราจะเค็มแล้ว ก็ อันนี้น่าจะได้แล้วจ้ะ เต็มหม้อคือเก่าจ้ะ เต็มหม้อคือเก่า หอมกระชาย ได้แล้วจ้าเดี๋ยวเราใส่ชะอมนะ ใส่ชะอม หอมมากแล้วใส่ชะอมก็หอมเลย ไม่ต้องมีผักอีตูกับแซ่บคือกันจ้า แกงเปอะจ้าทุกคนเป็นจะไดเป็นตาแซ่บบ่ นี่แหละเมนูที่ไปดันด้นเก็บเจ็บตูดเจ็บก้นเมิดนี่แหละจ้ะ ปีหนึ่งได้กินเที่ยหนึ่งจ้ะบางปีก็บ่ได้กินจ้ะ <laughs> นี่ แกงเปรอะจ้ะ แกงเปอะเห็ดเพิงหวานเห็ดเหลืองหน่อไม้จ้าร่วมกันโลดซิมแล้วแซ่บจ้า โอเคปิดหนึ่งข้าวเหนียวอยู่จ้ะ หนึ่งข้าวเหนียวนะ เห็นไอ้ใบกะเพรามันยังเหลือเนาะไม่ใช่ใบกะเพราใบโหระพาฝรั่งซะก็เลยเอามาใส่ เป็นตาแซ่บอีหลีได้นี่ แกงเปลือกจ้าเดี๋ยวไอ้กิสุนตันโอเควันนี้อเล็กทำกับข้าวให้ตัวเองกับน้องนะเพราะว่าไอ้ทำง่ายๆลาซานญ่าเนาะตักเลยยังตักเลยลูก ส่วนของเราโอ้โหเป็นตาแซ่บอีหลีเด้อมีข้าวเหนียวน้ำจานเนี่ยข้าวเหนียวหนึ่งกระติบ
เอาครึ่งบ่
เอ้ยเอาเท่าไหร่ก็เอาให้อิ่ม สงสัยไปยกพัดลมใหญ่มาอีกว่าลูก
โอ้ย
ตั้งไว้ข้างนอกนู่นน่ะพัดลมใหญ่น่ะ
โอ้ย
ได้กินได้ถ้ากินหมดก็ ตักได้ถ้ากินไม่หมดนี่จะเสียดาย
นี่
ผัก
เอาไปนี่ก่อน
แค่นั้นก่อน
ไม่นี่ด้วย Jag kommer börja utan dig då.
เอาเลยเอาเลยไม่ต้องรอ
I know.
ต้องรอน้อง
Mm.
นี่กินอาหารเที่ยงเยอะครับ
เหรอ กินอะไรอ่ะ
ฮอทดอก สามอัน
ฮอทดอกสาม
ก็ ขนมปังสอง
เหรอ ครับแน่
โอเคนี้ เอาอีกนิดนึง
ตัวเองเธอจะต้องไปซ้อม กินให้อิ่ม
แค่นี้ทุกคน
Mm.
อืม
ผักกาดแก้ว
อืม
วางไว้
Mm.
อเล็กทำเองเป็นไง
อร่อย
อร่อยเหมือนแม่ทำไหม อร่อยอร่อย
โอ้ไปทั่ว
โอ้โหไปทั่ว
อ้าว มันหล่น
เขากินหมดเครื่องถ้วยแล้วเจ้าของยังบ่ทันได้จักคำ อะไรตะโม ค่ะ
บอลแข็ง
อืม ใช่
ทำเองแซ่บเองเนาะหยองเนาะ
อืม
อืม แดดจ้ามากวันนี้อยากทำหมูแดดเดียว กินกับอะไรขนมปังกรอบ
อืม
ขนมปังกรอบทาเนย แปลว่ากินอย่างนั้นบ่หยอง
อืม
เขาบอกกินเสร็จชวนแม่ไปจะไปกินเสร็จชวนแม่เดินไปจะไปกินไอติมตอนเย็นว่างั้น
อืม
เหรอ คักแน่จ้ะ โอ้ยเป็นตาแซ่บ พี่น้อง ข้าวเหนียว นึ่งได้2 กระติบ อร่อย ว่าจะทอดปลาแห้งกินด้วยอยากกิน ลืมไหมหยอง เห็ดเหลือง ผึ้งขาลาย ชอบผึ้งขาลายแบบกรุบมาก หาเห็ดผึ่ง บ่ได้เห็ดผึ่งจักอัน อ้าว นี่เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง
ก็เสือให้จิ้มเบิ้ง
อืม
เผ็ดบ่
นิดหน่อย
แซ่บบ่
แซ่บ
เห็ดเหลืองเรายังมีเหลืออยู่นะแล้วก็ เห็ดผึ้งเห็ดขาลายเหลืออีก2 ถุง ก็เราเพิ่มหน่อไม้ด้วยอยากกิน อร่อย ทำแบบนี้ กินคนเดียวไม่เป็นไร
อืม แซ่บบ่
สิลง
คนไทยชอบทำอย่างนั้นครับ
ใช่ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บอุ้ย
อุ้ย อืม
Ska du ha eller?
Jag har vatten.
Det är inte vatten, för det är grått.
Det är kallt.
Det spelar ingen roll.
แซ่บบ่ อือหือ เออน่ะ ข้าวเหนียว จิ้ม กิน แซ่บ
จิ้มน้ำแกงเปิดแซ่บ
อืม
เบเวกกับไซลิสเหรอ ไม่ได้แต่งหน้า
ไม่ต้องแต่งหน้า
น่าเกลียดมากหน้าหลนๆเลย
บอ บอ
อืม
อืม
เห็ดเหลือง
เห็ดเหลือง
สีซองมายังคักแน่เห็นขี่งูตังคุณนะ
กิน
แกงเปลือกมันเผ็ดแหม กินนมก่อน กินนมก่อน เผ็ดอยู่แต่ว่ากินหมดถ้วยเลย ไข่แน่ไข่แน่อีหลี
อืม
เพื่อจะพาเราแบบ เล็กทำแล้วตอนเช้า ไหนได้ เล็กก็มาเดี๋ยวจะชินเราเร็วๆ เดี๋ยวเรา มาเป็นได้ เอาถ้วยไปเอานี่ เอาถ้วยไป เดี๋ยวเราอุ่นเนาะ ใส่ถุงไว้แล้วพรุ่งนี้ไปกินหน่อย Det ligger där innan den där Matthew. เก็บไม่ออกไป ครบ ทุกคนต้องช่วยเหลือกันจ้ะกินเสร็จแล้วอิ่มแล้วทุกคนต้องเก็บบางคนเก็บบางคนล้างบางคนแบบไอ้นี่สลับเปลี่ยนกันไปจ้ะเพราะว่าหนุ่มๆโตแล้วจ้ะไม่ใช่เด็กๆแล้วเนาะที่พ่อแม่จะทำให้ทุกอย่างก็คือทำช่วยเหลือกัน อันนี้ไม่เป็นไรไปเก็บเก้าอี้ให้แม่แค่นั้นเดี๋ยวแม่ล้างตรงนี้เอาอะไรทำแล้ว เอาข้าวเหนียวมาใส่ไมโครเวฟให้แม่หน่อย ทั้งสองเลยแค่นั้นแหละไปพักผ่อน แม่เสร็จแล้วเราก็ไม่ช่วย ไหนละ